สวัสดีครับ ผมไอซ์คุงทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้าน NPC นะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ มันมัน monster มาครับ ซึ่งของที่ผมมีอยู่ก็เป็นแบบของ rare นะครับ หายากนะครับ มีอันนี้ นี่ อันนี้ก็หาตามปราสาทบอสนะครับ นี่ครับโมใช้อยู่ครับ ของ rare ของ rare นะครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีของนะครับ นี่นะครับ เป็นอันนี้เป็นหน้าไม้นะครับ ค่าจากบอสพัมฮาโลวีนนะเป็นฮาโลวีนนะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่ด้วยนี่ด้วย นี่ก็ด้วยครับ ดาบก็ด้วยครับ แล้วก็ปืนบอมเนี่ยก็ด้วยครับ อันนี้ก็ ผมไปลงอะไรนะเขาเรียกว่าทำบอสนะครับทำบอส บอส skeleton นะครับ ที่เป็นหัวกะโหลกนะครับ กล่องเมื่อกี้ก็จะเป็นกล่องของ slime นะครับ มาดูกล่องนี้กันนะครับมาอันนี้เป็นกล่องที่ผมจะสร้าง บ้าน NPC นะนะครับเออก็มาแทนเลย แทนของข้างหน้าเลยครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับหรือคำหยาบคายนะครับ ขอโทษด้วยครับไปวางครับขุดขุดโต๊ะเราวางไว้หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ วางตรงขึ้นมาห้าห้าบล็อกนะครับ ใช่ปะนี่เกินแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เกินแล้วครับห้านะครับ แล้วก็วางไปตรงอีก เท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยมานับทีหลังแล้วกันนะครับขุดต่อเกินครับเกิน โอเคครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็วางลงขึ้นมาห้าใช่ไหมนับตรงจากตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะคะ อันนี้ ก็เอาอะไรมาปูพื้นด้านหลังก็ได้ครับ ต้องปูด้วยครับ ไม่งั้นมันจะไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมว่าผมลืมอะไรอย่างหนึ่งครับ ผมลืมเอาท็อตมาครับ ต้องใช้ท็อตด้วยนะครับ ท็อตอะไรก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ผมจะขุดตรงนี้ออกครับ แล้วก็จะเป็นชั้นต่อไปนะครับของบ้าน เอ็น พี ซี นะครับ นี่ วางโต๊ะห่างจากประตูนิดนึงนะครับ เก้าอี้ด้วยครับจะเป็นโต๊ะโต๊ะกับเก้าอี้ใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ผมจะใช้เป็นไม้ดีกว่า อันนึงเอาวางติดประตูด้วยครับถ้าอันนี้อันนี้วางติดประตูนะครับถ้าอีกอันนึงไม่ได้วางติดประตูมันก็ จะได้เปิดประตูได้ครับถ้ามันวางติดก็เปิดไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นไรครับ ถ้าเกิดวางติดทั้งคู่ก็ ประตูก็จะไม่เปิดให้นะครับ มันจะล็อกไว้อย่างนั้นเลยครับ ไปครับวางเกินอันนึงขุดออกครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นท็อตใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไปเอาก่อนครับ ไปเอาที่บ้านนะที่ห้องเก็บของนะครับ ท็อตอยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ ต้องรอให้มัน เกิดตอนเช้านะครับ นี่เอาท็อตมา ติดตามบอกนะครับติดไปตรงกลางของเราเลยครับตรงกลางนะครับนี่มันก็จะเกิดเองครับตอนเช้านะครับ นี่ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยกระต่าย มาพอดี ดีจังเลยอันนี้ก็เป็นดาบเมทัลเบดนะใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ สมุดฉลามแล้วก็บนฟองสบู่ฟองสบู่ ตาย มันก็จะ drop ไข่มาให้นะครับไอตัวกระต่ายนะครับ อุ้ยมาแล้วครับ เอ็น พี ซี ครับมันจะขึ้นเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนครับค่อยไปดูว่าได้ตัวอะไรนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ ต้องเก็บรับเบ็ดตกปลา เอาไว้โอเคครับไปดูกันครับว่าจะเกิดเป็นตัวอะไรครับ เมื่อกี้มีสายลุงตกมาด้วยอืม อ๋อได้ช่างทาสีมานะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้มันบั๊กนะครับไอ้ตรงที่ว่าแบบ จะเป็นแบบรูป เอ็น พี ซี นะครับเนี่ยเนี่ยแผ่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเห็นไหมครับนี่นะครับ จะเป็นช่างทาสีนะ อืมแบบ ขายของนะครับ เอ็น พี ซี บางตัว แต่ตัวนี้มัน ถ้าเลือดเราเหลือน้อยนะครับถ้าใครยังไม่รู้นะครับเลือดเราเหลือน้อยนะครับมารักษากับพยาบาลนะครับก็กดไปที่เงินนะครับ แต่ผมยังเลือดเต็มอยู่แล้วเงินผมก็อยู่ในบ้านด้วยนะ ดูผมอีกอืม ขอเก็บเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวสู้บอสเดี๋ยวมันว่าหายไป นับนี่ครับเงินผม จากสู้บอสมาครับ อันนี้ผมจะมาสู้บอสอะไรดีนะ บอสกระต่ายดีไหมเออเอามาฟองนึงก็พอครับ โอเค อืม summon ตรงไหนดีนะ summon ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเคครับบอสกระต่ายมาตอนเช้าครับ อยู่หลังต้นโพ กระถางครับผม เฮ้ยเริ่มแรกเราต้องแบบบังไว้ก่อน อย่าออกไข่นะเว้ย ออกไข่นี่ซวยเลยนะครับ เราต้องอย่าให้มันออกไข่ได้ครับ ยิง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 เฮ้ยมันออกไข่แล้ว ยิงไข่มันก่อน เกิดมาก็ตายครับผม เฮ้ยไข่ฟองใหญ่ไข่ฟองใหญ่ โอเคครับ อืมอืมอืมสมุดฉลามไปไม่ได้อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังไข่เนี่ย เอ็ม ซี เกิดอีกแล้วครับ โอ้ยไอ้ไข่ฟองใหญ่ครับไข่ฟองใหญ่ ห้ามเลยครับห้ามเด็ดขาดครับ เอาสมุดเอาสมุดฉลามไปไหมล่ะครับอืมอืมอืม เป็นไงรู้ยิรู้ฤทธิ์ยังครับเป็นไงครับไอ้ไข่ไข่ไข่ ไข่ต้องแบบห้ามให้มันอย่าอย่าพลาดนะครับไข่ เอ้ยเอ้ยพลาดแน่เลยเฮ้ยมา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  เอาดีเอาดีไข่ฟองใหญ่ ชิปตุ๋ยแล้วไง มาก่อนครับเรียบร้อย มันก็จะ drop อันนี้มาให้ครับบางครั้งนะครับแล้วก็ไข่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปืนปืนยิงไข่ นะครับนี่ครับฮะปืนยิงไข่ นะครับ ผมเคยได้แล้วแต่ผมทิ้งไปนะครับเพราะว่า ว่า damage มันน้อยครับก็สิบเก้าเองครับบางอัน เก็บไว้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่ามีของ rare อยู่ในตัวแล้วนะครับ เก็บไปเลย มีคนป่าแน่เลยครับที่เกิดมาใช่ไหม นะครับ นี่ ได้ของแล้วสู้บอสง่าย ได้ เอ็น พี ซี ตัวอะไรมาครับได้ เอ็น พี ซี ตัวอะไรคนป่าครับนี่ครับ อืม อันนี้เป็นปืนยาสลบนะครับน่ากูอุ้ยเราได้โกมาด้วยนี่นะไปเก็บกันดีกว่า นะครับก็ของสร้างไปแล้วนะครับแถมยังฆ่าบอสได้ดีด้วยครับแต่นะครับอันนี้เป็นของแถม นี่นะครับโอ้ จะร้อยกว่าโกแล้วนะครับ ก็ เป็นไงมั่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ